By Adi Sugiarto and Band.
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ก็หลังจากที่ เมื่อวานนะครับ เราไปใส่แป้งเนาะ ใส่แป้ง ออกมาเมื่อคืนนี้ผู้ใดไปมูในเฟซบุ๊กผมน่าจะรู้นะครับ ว่าผมออกมาจากม่วงอะนะครับ ผมออกจากโรงงานตี 2ครับพี่น้อง ไปนอนชั่วโมงเดียวครับเดี๋ยวนะมานอนอยู่เมืองพลครับเปิดไฟนอนนอน ผู้ใดไกลไปไกลมาไหนจะเห็นเลยนะเพราะผม นอนไม่ค่อยดับไฟหรอก ตอนนี้ก็จะ เป็นเวลา 11:30แล้วนะครับ ก็มาถึงด่านทับช้างนะครับท่านผู้ชม จ่ายเงินกันครับ จ่ายค่าผ่านทางครับ170 บาทนะครับท่านผู้ชม ไปครับปลายทางก็ท่าเรือคลองเตยนะครับ ผมก็จะเข้าทาง คลองตันที่เก่านะครับ เพราะว่าผม ว่ามันยังใกล้ดีนะ แต่ไม่รู้ว่าติดหรือไม่ติดนะ แต่ใน GPS อ่ะมันบอกให้ตรงไปบางนาหน่อยแหละ ไปถนนสุขุมวิทหมดละ ตอนนี้เขาก็เริ่มลงกันหมดแล้วนะครับ น่าจะเหลืออยู่ประมาณ 3-4 คันนะครับตอนนี้ ผมเข้าไปก็น่าจะพอดีหรือไม่ก็ได้รอผมเลยแหละ เร่งเลยครับเร่งเลยครับ จันบ่ได้ลงพี่น้อง ไม่ใช่อะไรหรอกแป้งมันลงได้2 วันครับ แป้งลงได้2 วันถ้าเราไป ขาดช่วงขาดตอนเขาอาจจะ ไม่ลงให้เราอย่างนี้ไหมเขาอาจจะปัดเราเป็นลงพรุ่งนี้นะครับ แต่นี่มาผมก็ มาเต็มที่นะครับเนี่ย น่าจะไม่ได้นอนเลยนะครับ ไม่ได้นอนเลยนะไป ชั่วโมงเดียวหนึ่ง นั่งหลับซ้ำ <laughs> ตายคันหนึ่งตายแกขับวอลโว่เนาะ ผมว่าท่านได้เห็นอยู่ ผมออกมาแกยังใส่อยู่เลยนะ ทางโรงงานก็น่าจะบอกแกอยู่หรอกว่าถ้าไม่ไหวก็ ลง มือขึ้นกันเลยได้จ้าน่าจะเป็นน่าจะมาอยู่ ครับ ของผมมันกระบอกขึ้นครับ แต่ว่าผมเลยบอก หนักกว่านี้ก็เจอมาแล้ววันนี้ เด็กคนนี้ก็เจอมาแล้วครับแต่ก็จริงๆนะครับ ผมใส่ อย่างน้อยเนี่ย มา อย่างน้อยวะเนี่ย ผมใส่ ข้าวสารไว้นะผู้ชมไปนี่แหละวนไปนี่แหละ ผมใส่ข้าวสาร ลงสี บัวสมหมายนะครับ101นะครับออกตี 5นะครับลงคลองเตย แต่ถ้าไม่ต่อเรื่องพี่น้องนะครับ ออกตี 5นะครับมันเป็นข้าวแบบ ปิดล็อกอย่างนี้แหละพี่น้องนะครับเป็นข้าวบรรจุติ
ชิดซ้ายตรงทางแยก
นี่ครับเสียง GPS นะครับเมื่อกี้ ที่จริง GPS บอกให้ตรงไปนะครับ มาอยู่ก็บอกตรงไปเนี่ยมันติดตรงนี้ตัวนี้ อีกซ้ายนี่ก็จะไปลาดกระบังนะครับนี่ไป เป็นถนนกรุงเทพชลบุรีนะครับ ผมจะไป ชิดซ้ายแต่ว่าเลี้ยวขวานะครับฉีกขวาขึ้นสะพานนะครับ
ใช้ช่องทางขวาเพื่อชิดซ้ายตรงทางแยก
ผมไม่ได้ไปซ้ายกับเขาเลย ผมรู้เลยว่ารถติดฉีกซ้ายเนี่ย
ชิดขวาตรงทางแยก
ไม่ชิดขวานะครับผมจะไป ศรีนครินทร์อย่างนี้ไหม รถมันติดทางออกไปพูดแล้วครับแม่นี่เรียนมา นี่มัน
ขับต่อไปอีก8 กิโลเมตร
ไม่ได้เกี่ยวกับผม ผมก็กะไว้ประมาณเที่ยงนี่แหละครับท่านผู้ชม เที่ยงผมก็ถึงนะครับ แล้วก็ลงช่วงบ่ายแล้วก็กลับไปใส่ปูน ได้เหมือนเดิมนะครับ โอ้ย ติดที่อย่างเรา ติดรถไหลเสียพี่น้องเนาะ สิ้นเดือนหรือเปล่าสิ้นเดือนคนไปเที่ยวไอ้ทะเลหรือเปล่า ขากลับรถก็ติดนะเมื่อกี้รถไหลเร็ว จะเฝ้าลงเด้อจะเฝ้า ลงรู้สึกว่าจะเฝ้าเร็วเด้อเฝ้าผิดนะครับ ลงได้แต่อย่าเพิ่งเสร็จนะ ผมกลัวเขาปัดผมไปลงพรุ่งนี้ อาลาเนี่ยเด้อพ่อใหญ่ เฝ้าหนีจากผมนะ พวกพี่หลอก็ห่างกันกับผมประมาณ60 กิโลนะครับ60 70 80 โลนะครับ ได้ปะ จากสระบุรีมาว่าแยกบางปะอินนี่จากโลก นั่นแหละอ้างกันอยู่ประมาณนั่นแหละ โอ้บรรยากาศก็เป็นฝนตกแต่ท่านผู้ชม นะครับเลย มีแดดนี่อันตรายเลยนี่ มันก็ยากอยู่เลย นะครับก็ นำมาภาพมาฝากท่านผู้ชมบางช่วงบางตอนนะครับในการเดินทาง นะครับอาจจะไม่เห็นหมดเนาะ อันเห็นเบิดนี่บางช่วงเบิ่งไว้ได้หรอกเอาตั้งแต่ต้นจนจบวะจะคิดบ่ เริ่มต้นจากแต่ไส้ เริ่มต้นจากแต่ไส้แล้วก็แล่นหุ้มบ่าออกมาน่าจะมีคนมาถ่ายให้ ถ่ายเจ้าของไปเรื่อย เบิ่งมาเอาเหตุกันเหตุนี้นะแต่มันเหนื่อยครับเหนื่อยจริงครับงานรถล่อง เมื่อยครับยังอันนี้เมื่อยครับหนึ่งไม่ได้นอนนะครับสองก็ นั่งนี่ก็เมื่อยนะครับ อุ้มผ้านี่ก็เมื่อยนะครับ เป็นอะไรที่เหนื่อยเร็วมากๆอีกอย่างหนึ่งไม่ได้ออกกำลังกายครับ ไม่เหมือนตอนสมัยที่แบบ วัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย ช่วงมาขับแรกๆโอ้ยกำลังนี่แตกจริงพี่น้อง สักเบามือละสามเทียยังกำลังยังแข็งก็ลุกเลย เองแต่เดียวอ่ะ กำลังยังเหลือขึ้นก็ ช่วงปลดทหารออกมาไม่เองจังเนี่ยที่แพ็กนะครับฝึกขึ้นนอกหมดแล้ว ขึ้นนอกข้างหลัง ไล่ ขึ้นดึงอยู่แล้ว เขาเรียกขึ้นนอกว่ะ ฝึกจนขึ้นนอก แต่พอมาปัจจุบันนี่โอ้ยเหลวพี่น้อง นี่จะโรคจะภัย เบาหวานความดันถามหาเบิด <laughs> ทั้งโควิดอีกต่างหาก แต่ละเพศแต่ละพัดโรค เนาะ ก็ไม่มีใครอยากให้ติดนะครับเดี๋ยวนี้ก็ได้ยินข่าวว่า คนรถเราก็ ติดกันเยอะแล้วนะครับ ที่วิ่งงานกับผมก็ ที่ผมรู้ๆเดี๋ยวนี้มัน 5-6 คนนี่แหละครับ แต่ว่าพ่อแม่บริษัทผมนะ บริษัทอื่นนะครับ พี่น้องกันกระติดผมบอกเลยแต่ว่าผมบอกกับผู้ใด <laughs> ว่าอย่างเราเรียนรถยุ่งกันแหละ <laughs> ร้องกันเอาเองเลยพวกเจ้า <laughs> ไปบอกไม่ได้ครับไปบอกเผื่อ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเจ้านะ เราไม่เข้าไปยุ่งดีกว่า แต่ผมว่ารักษาให้หมอรักษามันก็โอเคอยู่ นะครับ มันก็ได้ยาได้อย่างมากินเนาะ แต่ว่าถ้ารักษาตัวเองมันก็หายอยู่นะแต่เราไม่ได้ยาที่ถูกต้องเนาะ เราไม่ได้ยาที่ถูกต้องเอามากินอะไร ของผมนี่ได้เอ็กซเรย์พร้อมเอ็กซเรย์ปอด ติดเชื้อไหมแล้วก็ได้ยาได้อะไรมากินแล้วก็ทำถูกต้องหมดแล้วก็มีใบรับรองให้ด้วยนี่ของผม ตอนนี้ได้หยุดงานไปหลายมือเลยพี่น้องเขาเห็นผมหยุดงานหลายมือเขาเลยบ่เห็นนะครับ แต่ผมก็บอกอยู่ว่าถ้าผมเป็นนี่ผมไม่ไปหาหมอ ผมอยู่ข้านผ่า ตายตายเลยข้านนั้นแล้วล่ะ ตายให้มันตายไปเลย ไม่กลัวแล้วครับไม่กลัวแล้ว สงกรานต์นี้ก็จะกินเหล้าคนเดียว <laughs> ใจว่าพยานดิเอา ธรรมดา บอกว่าถือไปลองมันก็ได้เอาสีไปป้ายคนไว้ว่าผู้นั้นติดผู้นี้ติดนะ มันก็เลยไม่รู้ไง ถ้ามันขึ้นสีแดงๆขึ้นตามตัวอะไร พอเราได้เห็น ว่าคนนี้ติด พอที่เราจะได้ไม่เข้าไปใกล้อย่างนี้ก็ พอใครนี่ อันนี้อะไรโอ้โห ไม่รู้เลยนะครับก็ปิดปากปิดแมสเอาครับ เวลาจะกินก็เจาะกล่องแมสเอา ก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเอาอีกยังไงเดี๋ยวลงทางด่วนก่อนนะครับ ก็อยากเฮ็ดหน่อย ก็อยากเฮ็ดคลิปหน่อยเอาแม่ง แต่ว่าโหลดช้าพี่น้องนะครับบางคลิปก็ โหลดนานมันนานได้ดู กว่าจะโหลดอัพโหลดเสร็จนะครับนานมากกว่าจะได้ดูนี่บางวันนี่พูด ออกคำมา เมื่อวานนี้ได้คลิปเดียวด้วยซ้ำนะครับคลิปสองโหลดไม่ได้เลยความจำเต็มเฮ้ย โอ้หัวรถเอียงอ่ะ หัวรถเป็นไรอ่ะ ตู้รถเป็นอะไรอ่ะ ทำไมไม่ใช้น้ำมันไดเกียว 2TDC ล่ะ <laughs> เพราะใช้แล้วเครื่องคิดสตาร์ทติดง่าย <laughs>
อีก500 เมตรชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนทางพิเศษศรีรัช
ไม่ใช่นี่ GPS จะพาให้ผมขึ้นทางด่วนอย่างเดียวเลย ป้ายสีน้ำเงินนี่เป็นป้ายทางด่วนนะครับเราห้ามขึ้นนะครับรถหนัก เราไปป้ายเขียวๆนะ เรียนทั้งรางครับพี่น้อง
ชิดขวาเพื่อวิ่งต่อบนทางพิเศษศรีรัช
ชิดขวาบ้านแล้วทีเดียว คุณรู้จักทางไหมเขาไม่ขึ้นอ่ะ หรือว่าเขาให้ขึ้นอยู่วะ <laughs> ครับลงมาวิ่งข้างล่างนะครับ อ๋อข้างบนจะไปยังไงผมไม่รู้ ก็น่าจะไปถึงประมาณเที่ยงนั่นแหละนะครับ แล่นจากนี้ไปกันรถติดแต่ประมาณ5:30กันแต่นั้น
อีก 200 เมตรตัดเข้าไปยังถนนพระราม
ต้องถึง ว่า
9
นี่ครับเป็นไงครับ เรียนอยู่ใต้นี่เย็นดีป่ะพี่น้องนะครับ เย็นเย็นว่ะ นะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม
ขับต่อไปบนถนนพระราม
ทีนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอเถียงกับทีดีครับ
9อีก 3 กิโลเมตร
เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันติดตรงไหนนะครับที่ผมเปิด GPS ไม่ใช่อะไรเลย ผมเปิด เพื่อดูว่าเส้นทางมันจะ การจราจรเป็นยังไงนะครับผมจะดู เพราะมันมาผมว่าจากทางเลยเราว่าจากทางอย่างนี้เปิด GPS อ่ะไม่ใช่นะครับ ผมดูการจราจรว่ามันติดหรือไม่ติดนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับ ถ้าผมบอกอย่างพอดีพอถูกต้องก็ขอประทานอภัยท่านผู้ชมเด้อครับเด้อ นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ